วิธีการขับร้อง ก ถ้อยคำ หมายถึงผู้ขับร้องจะต้องร้องให้ถูกต้องและชัดเจนตามบทประพันธ์ แบ่งถ้อยคำในแต่ละตอนได้ถูกต้องกับวิธีการขับร้อง การอ่านฉันทลักษณ์ รวมทั้งคำควบกล้ำ รอ ลอ ตามลำดับขั้น หนึ่ง อ่านหรือท่องบทร้องตามเกณฑ์ได้ถูกต้อง
ช้าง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  หนูเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
สอง อ่านหรือท่องบทร้องตามเกณฑ์ โดยแบ่งได้ถูกต้องตามวรรคตอนของการประพันธ์ แต่คำควบกล้ำอาจยังออกเสียงได้ไม่สมบูรณ์
ป่านี้เขาว่ามีวิหค เหล่านกนับร้อยพัน มาช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอย ให้เพลิดเพลิน ป่านี้เขาว่ามีความสุข สนุกดังเชื้อเชิญ ให้ก้าวเดินชมไพรนะเพื่อนเอย วิไลตา
สาม อ่านหรือท่องบทร้องตามเกณฑ์ และหรือเพลงอื่นๆ โดยแบ่งได้ถูกต้องตามวรรคตอนของการประพันธ์ รวมทั้งคำควบกล้ำ และถูกต้องตามจังหวะของเพลง
อันเพลงไทยไพเราะเสนาะเลิศ ควรต้องเทิดทูนไว้มิให้สูญ เป็นวัฒนธรรมประจำไทยอันไพบูลย์ เจิดจำรูญคู่ชาติบ้านเมืองมา มีทำนองหลายอย่างท่านสร้างไว้ แม้ใส่ใจช่วยกันหมั่นรักษา ก็จะเสริมศิลป์ไทยให้วัฒนา เกียรติดำรงก้องฟ้าทาตรีเอย
ข การเปล่งเสียง หมายถึงการออกเสียงจากลำคอ ทรวงอก ท้องและนาสิก ได้ถูกต้องเต็มเสียงอย่างสม่ำเสมอ และรักษาระดับเสียงได้คงที่ ซึ่งหมายถึงเสียงไม่สูงหรือต่ำกว่าระดับเสียงดนตรีที่ต้องการ หนึ่ง เปล่งเสียงไล่ระดับเสียงขึ้นลงตามมาตรฐานระดับเสียงดนตรีไทยโดยไม่เพี้ยน
เออ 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 เออ
สอง เปล่งเสียงได้ยาวหนึ่งช่วงของจังหวะฉิ่งฉับในอัตราสองชั้น และหายใจระหว่างการเปลี่ยนแต่ละระดับเสียงภายหลังจังหวะฉับ
เอย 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 เอย
สาม ไล่ระดับเสียงขึ้นลงหนึ่งช่วงเสียง ตามมาตรฐานระดับเสียงดนตรีไทย โดยไม่หายใจ
เอ
สี่ เปล่งเสียงได้ยาวหนึ่งช่วงของจังหวะฉิ่งฉับ ในอัตราสามชั้น และหายใจระหว่างการเปลี่ยนแต่ละระดับเสียงภายหลังจังหวะฉับ ห้า เปล่งเสียงยาวได้ความดังคงที่หนึ่งช่วงลมหายใจ ในวงเล็บ ตรึงเสียง หรือตึงเสียง หก ไล่ระดับเสียงขึ้นหรือลง ได้เกินหนึ่งช่วงเสียงโดยไม่หายใจ
เออเออเออ
เจ็ด เปล่งเสียงได้ตรงตามเสียงเครื่องดนตรี หรือเสียงร้องนำ
ป่านี้เขาว่ามีวิหก เหล่านกนับร้อยพัน
ป่านี้เขาว่ามีวิหก เหล่านกนับร้อยพัน
มาช่วยกันมาช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอ่ยให้เพลิดเพลิน
มาช่วยกัน มาช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอ่ยให้เพลิดเพลิน
ป่านี้เขาว่ามีความสุข สนุกดังเชื้อเชิญ
ป่านี้เขาว่ามีความสุข สนุก ดังเชื้อเชิญ
ให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรนะเพื่อนเอ่ยวิไล ตา
ให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรนะเพื่อนเอ่ยวิไล ตา
ค การหายใจ หมายถึง การหายใจได้ถูกที่ ถูกต้องตามวรรคตอนของการเอื้อนทำนอง และคำร้อง โดยไม่ขัดกับลีลาของเพลง หนึ่ง หายใจและผ่อนลมได้ถูกต้องตามหลักการ
ช้าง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  หนูเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้าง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  หนูเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้าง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  หนูเคยเห็นช้างหรือเปล่า
สอง หายใจเข้าได้ลึก และผ่อนลมหายใจออกยาวสองคู่ของจังหวะฉิ่งในอัตราสองชั้น ได้ถูกต้องตามหลักการ แต่อาจยังไม่สมบูรณ์
ป่านี้เขา มีวิหก เหล่านก นับร้อยพัน ป่า นี้เขา มีวิหก เหล่านก นับร้อยพัน ป่านี้เขา มีวิหก เหล่านก นับร้อยพัน
สาม หายใจเข้าได้ลึก และผ่อนลมหายใจออกยาวสองคู่ของจังหวะฉิ่งในอัตราสองชั้นได้ถูกต้องตามหลักการและสมบูรณ์
อันเพลงไทยไพเราะ สนอ เลิศ อันเพลงไทยไพเราะ สนอ เลิศ อันเพลงไทยไพเราะ สนอ เลิศ